นั่งร้องไห้ ใต้ต้นทอม
ตาย
น้องทำพันนี้ได้พลือลวงทำผิดอะไร นั่งร้องไห้จ้า ไม่ไปไหน อย่างน้อยได้ทอมสักใบ
สักใบ
เอามาเป็นเพื่อนคู่ใจยังดีกว่าเธอ
ใจ ดีกว่าเธอ
อย่างน้อยได้ทอมหลายใบ
หลายใบ
ยังดีกว่าคนไล่ใจ
หลายใจ
ขยี้ทำเหี้ย มึงเอาไปร้องเองไอ้สัส
โอ้ย
และผมกางเกงโหลดต่ำมาผมก็โยกฉ่ำได้ยินจังหวะฮิปฮอปแล้วผมก็โยกก่อนปากมึงควรโดนซิปล็อกและปูนไปโพกต่อ small dick แต่ big glock พอดูดีๆทำไมกูโคตรหล่อสัมผัสเธอให้เหมือนกับตอนสัมผัสคำสัมผัสสลัดหรือจะสัมผัสที่ตัวให้กายมันได้สัมผัสกันมาทั้ง
ตาดาผมจะได้ไอ้บอสเป็นเกย์ไอ้เนมเป็นตุ๊ด
เดี๋ยวหมากเกมนี้หมากเกมนี้
แพนเทอร์แพนเทอร์ หมากเต็มปล่อย
หมอยก็เต็มปากไอ้สัตว์สัตว์สัตว์
เนี่ย ไอสัตว์กูกลับมาโปรโมท AOKJ มึงเล่นเพลงใครเนี่ย
ได้เอลเคเจ
เดี๋ยวบูซารี่ดีกว่า
อาบูซารี่บูซารี่
ร้องไห้
เออร้องไห้ใต้ต้นท่อม
จะร้องตาม
ชื่อเพลงอะไรนะ
ร้องไห้ใต้ต้นท่อม
ไม่เคยฟังเหรอ
เอาไอ้เหี้ยคนฟังเป็นแสนนะเว้ย
โอ้ย
ดังตายห่าไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เพลงแบดนะเว้ยโรแมนติกดี
ร้องไห้ใต้ต้นท่อม เออโรแมนติกดีชื่อ
ร้องไห้ใต้ต้นทอมโรแมนติกดี
เงียบเลยเนี่ยตอนอยู่กับผัวเก่ายังฟังเพลงกูอยู่เลย เออมันยังถกกับผัวเก่าอยู่เลยไอ้เหี้ยเพลงโอฮาน่าใครวะวะ
ถกเถียงเหรอถกเถียงเหรอ
ไอ้ถกเสื้อผ้า ถกเสื้อผ้า
ถกคุยถกคุย
เออ
มึงไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์เขาเล่นกันสองคนนี่เหี้ย
เอาแค่ท่อนฮุกเลยนะ
เดี๋ยวร้องไง เคยใช้คาตั้งช่วย
ไอ้นั้นขาตั้งช่วยเหี้ย
อ๋อ
มึงเคยฟังเพลงกูจริงปะเนี่ย
นางร้อง
AOKJ ใครไม่รู้จัก
AOKJ มีใครบ้าง
ก็มีพี่อาร์มพี่มีนพี่ป้องพี่ซาบอนพี่อู
อันนั้นโอฮาน่าไอ้เหี้ย
อันนั้นโอฮาน่าไอ้เหี้ย
นับมีจังหวะไหมมีจังหวะได้ไหม
ถือกีตาร์ไว้ถือกีตาร์ไว้
เอาจังหวะอะไรสามช่าหรือว่าเอาอะไรเอาสามช่าอะไร
เอาสามสี่เมื่อกี้ชอบ
นี่ถ้าไม่โตกูเกือบ10 ปีกูตบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงกล้าตบกูปะล่ะ
ไม่กล้าหรอกพี่
นั่งร้องไห้ ใต้ต้นทอม น้องทำมันไอ้เหี้ยมึงอยากขำดิ ไอ้เหี้ยกูจริงจังอยู่ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย เฮือนะ
กูร้องไห้อยู่
มึงจะให้เขาแต่งเนื้อไง นั้นร้องไห้ไอ้ไอ้อย่างเงี้ยมันก็ต้องฮือฮือสิ
เต้น
เลย
ร้องไห้ใต้ต้นทอมครับผม AOKJ ครับสวัสดีสวัสดีครับ
เฮ้ย
อันนี้เลิกทำมาแล้วกี่ปีนะ
เกือบ4 ปี
โอ้ยควรจะเป็น10แล้วแหละนั่นนะ
เกือบ4 ปี
โอ้ยยังจะกลับกันมาอีกเหรอ
สวัสดีครับวันนี้พบกับบ่าวบลูสไตล์แล้วก็จะเป็น
ตึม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 
ตือไอเป็น intro กู
ดึง intro พี่
ใช่ไหม
ซื้อหน่อยหนึ่งสองสามปึ๊บ ตื้อดื้อปึ๊บปึ๊บ
เสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ต้องแบบว่า กระเด้งกลับมาหน่อย
ฮึบเหมือนยูทูบเบอร์ดังๆนี่เขาทำกันหนึ่งสองสามแล้วฮึบกลับมาเฮ้ยไม่ใช่นี่รายการสัตว์ล่า
มันยูทูบเบอร์ โอเคโอเค
อันนี้เตรียม
อันนี้เตรียม
นะ
สามสี่
หนึ่ง เฮ้ยไม่ใช่หานี่รายการสัตว์ลาก แห้งเลยนะ เงียบเลย ก็อันนี้พี่บ่าวบูหรือว่าพี่
ครับ สวัสดีครับ
บ่าวบูสไตล์โอฮาน่าของเรานะครับเห็นทุกวันนี้ยังเถียงกันอยู่เลยนะในคอมเมนต์น่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใครเป็นคนว้าใครเป็นคนว้าพี่บิ๊กบ้างล่ะลามไปยันนู่นเลยนะพี่แนปเลโทเลยนะ
อ๋อฟีดกัน
จริง นี่นะครับคนร้องของเรา
คนว้า
คนว้ากแล้วก็เป็นคนที่เป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็น
เป็นโปรดิวเซอร์
mix master ด้วยวง AOKJ
นี่ก็คือ AOKJ นะครับก็ประกอบด้วยพี่อาร์มโอฮาน่า
ของเรานี่เอง
ผงจื้อแล้วก็บาบลู
แล้วก็มีพี่แต้มไหม
นะครับก็คือ
พี่แต้ม
ไม่แต้มนี่คือมา featuring
อ๋อ featuring กับเพลงที่เพิ่งปล่อยไป
ยังไม่ปล่อยที
ไม่ใช่เราไอ้เหี้ยเรา
เดี๋ยวเราจะปล่อยหลัง
อ๋อกำลังจะปล่อยแล้ว
ปล่อย
ไม่ใช่ปล่อยไปแล้ว
อ๋อปล่อยแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยแล้ว บาบูก็จะมี ช่องบาบูสไตล์นะครับใน YouTube นะครับแล้วก็มี ตอตอ
เติมเหล้าให้หน่อย
ตอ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 
ไม่มีเสียงเลยสัตว์
TikTok Facebook IG Hi5 MSN
เก่าไปเฮีย
นะครับก็
ดีๆที่แม่งไม่เขียนจดหมายส่งกันเลยสัตว์
หลายคนอาจจะสงสัยว่าบาบูแบบว่าทำอะไรอยู่ในโอฮาน่าบาบูก็มีนี่โอฮาน่าแบนด์ด้วยนะครับก็คือทัวร์คอนเสิร์ตกันนะครับ
ซึ่งกำลังจะก่อตั้งแล้ว
ก่อตั้งแล้ว
กำลังจะเขาเรียกว่าไง develop
develop แปลว่าอะไรวะ
พัฒนา
อ๋อโอเค
กำลังจะทำให้มันเป็นรูปลักษณ์มากขึ้น
มีหลายๆอย่างนะครับก็ฝากไปติดตามในจักรวาลโอฮาน่านะครับSADRARKไม่ต้องติดตามนะครับ
ไม่ใช่
อ๋อติดตามใช่ไหม
เฮ้ย
ทุกวันนี้ยอดก็ไม่ดีอยู่แล้วมึงก็พูดให้เขาไม่ติดตาม
โอเคโอเคโอเค เอ้ยเฮียมันขอโทษมันมือไม่ถนัดงี้โอเค
อันนี้ตบเป็นคือไม่เจ็บ
เจ็บไอ้เหี้ยแม่งตบไม่มีเสียงเลยสัตว์
ยังไงนะพี่ผมมองไม่เห็นขออีกรอบนึง
อ๋อได้เลย
ไม่ทันเหรอ
เฮียมึงดูดีๆนะมึงดูดีๆดูดี
ไม่ทันจริงเอาดีๆพี่
ดูนะไอ้สัตว์
ๆเนี่ย
โอ้ย
อันนี้
ไม่เขาทำอะไรวะตะกี้ผมไม่ได้มองกูคุยกับมึงอะไร
ไม่รู้ไม่ได้มองเลย
เผลอกระพริบตา
กัน ขออีกรอบหนึ่งพี่ผมไม่ได้มอง
เพออ๋อเผลอ
เอาไปหัน
เผลอพี่ตา
กับพริบตา
ไปคุยกันทำไมแล้วเอา
เอาผม
มึง
ใหม่
ขอโทษ
แล้วมึงดูนะไอ้สัตว์
ดูนะพวกมึงต้องดูนะพวกมึงต้องดูนะ
ดูนะไอ้เหี้ยมึงอย่ากระพริบตรงกระพริบตานะไอ้สัตว์โหลอกนี้เก่ามากเลยอะ กูก็ยอมอะ
เราเป็นเด็กหน้าใหม่เราต้อง
ต้องเล่นมุกเก่าไปก่อนต้อง
เล่นมุกเก่าก่อน
ไม่ช่วงนี้เขามีกระแสตัดสัตว์ล่างไปตลกมึงลองมานั่งแดกเหล้ากูไหมไอ้เหี้ย
ใจเย็น
คุยใจเย็นไอ้เหี้ย
อุ้ย
เอ้ยพี่ตบฝั่งนู้นผมไม่เห็นนะดิ
ไอ้สัตว์
นั่งต้นทอม
เอ้ยนั่งร้องไห้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูว่าพวกมึงเห็นกันแล้วแหละ
เห็นแล้วนะเห็นแล้วนะ
เห็นแล้วแหละเห็นแล้วแหละ
ไม่แต่กูนั่งฝั่งนี้กูไม่เห็นนะ
ฮะ
กูนั่งฝั่งนี้กูไม่เห็น
ตายเพื่อนเพื่อนเพื่อน
มึงเห็นยังเนี่ย เห็นยัง ตากล้องเห็นยัง
ตากล้องไม่เห็น
เขาดูผ่านเลนส์ไอ้เหี้ยเขาเห็นอะไร
ไม่แล้วเบเบทำเหมือนเบเบเห็นยัง
เออ เรายังไม่เห็นนะสิ เอากินก่อนกินก่อน ให้กินก่อนสิ
ให้กินก่อนมึงไม่เห็น
เห็นยังเห็นยังเต็มสองตา วันนี้ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวจะมาเล่นเกมกันก็คือเดี๋ยวเราจะมีไพ่จะแจกกันเนี่ยก็คือตามจำนวนคนก็คือ7ใบ ไพ่ทั้ง7ใบเนี่ยก็จะมีทั้ง1ถึง10ซึ่งไม่รู้แหละว่าใครจะได้เลขไหนก็ว่ากันไปแล้วเราก็เอาขึ้นบนหัวเหมือนเดิมเหมือนที่เราเล่นกันตอนฉลอง10,000 sub แล้วก็แลกกันคุยกันว่าเฮ้ยใครได้เยอะใครได้น้อยอะไรยังไงคนที่ได้น้อยที่สุดในแต่ละตาต้องแก้ผ้าแก้ผ้าแก้ผ้าทั้งหมด
มีคนแจกด้วยเป็นไง
จ้างมาเอ้ย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ไอ้เตอชอบไอ้เตอชอบ
ก็คือห้ามดูของตัวเองใช่ไหม
ห้ามดูของตัวเอง
เอาต้องขึ้นหัวนะ
พี่เขาไม่เล่นเหรอ
ดู
เอาหวังเนี่ยเอาหวังอันนี้เอาหวัง
เอาคิดซะว่ากูไม่อยู่ตรงนี้อะไร
หนึ่งสองสามปึ๊บไอตัวแรกพี่ไหม
เนี่ยไอ้ถ้ามันมาอย่างเงี้ยแปลว่าผมอ่ะมีแต้ม
กูรู้ว่ามึงไม่ชอบแก้ผ้าแล้วกูสามารถแก้ได้ถือว่ากูช่วยมึงแล้วนะอาจจะไม่แน่
จริงไอ้ถ้ามันมีคนสนใจเราอ่ะคือเรามีของตอนนี้สายตาอยากจ้อง
อ่ะแล้วแต่
ไม่
น้อยหรือมีมากแก้นะ
ไม่เลย
มีน้อยหรือมีมากแก้นะ
มีน้อยใครแต้มน้อยสุดแรก
ทางของเขา
ใครอยากแลกกูมั่ง ขำเหี้ยอะไรกันวะไอ้สัตว์ แม่เย็ด
ทางของเขา ทางของเขา
ทางของเขา
ถ้ามึงอยากแลกกับใครมึงเป่ายิงฉุบให้ชนะเขาทีเดียวพอ
จริงป่ะ
เออ
อยากแลก
อ่ะมึงเลือกมาเลยคนนึง
มึงเลือกมาเลยคนนึง
ไอทีมแล้วกัน
พ่อตายหลายแม่อะไร
พอดูคนทุกคนแม่งไม่อยากแลกกูเลย
ก็เขาพูดอยู่ไอ้เหี้ยเขา spoil แล้วว่าทางของมึงไง
ไม่มีใครอยากแลกกับมึงหรอก
แกแหละตะเนม
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิง
จบจบจบ
ทางของเขา
ทางของพี่
ทางของพี่ไม่ค่อยชอบแก้ผ้าเท่าไหร่เลยอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงชักทำไมล่ะ
มึงชักว่าวต่อหน้าเมียกู
หลับตาอยู่
ไอ้เหี้ย
แปลกขาวติดเป็นกัน
พร้อมยัง
ไม่ต้องหันไปแล้วพี่
อยากตายใช่ไหม
หนึ่ง
ไอ้บอส
เฮ้ยมึงดูทำไมอ่ะ
ไอ้บอสดูอ่ะ
อ๋อเออว่ะห้ามดูนี่ว่ะ
เอ้ยซ่อมเลยซ่อมเลยซ่อม
ถอดเลยมึงอ่ะ
นั่งร้องไห้ ตายต้นซ่อมเลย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  น้องทำพันนี้ได้ ลวงทำผิดอะไร
เหี้ยไข่ใส่น้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเย็นตูด
1 2 3 4 5
เย็นป่ะ
เย็นตูด
กูนั่งเดียวกับมึงเลยเฮีย
แต่ยังห้าม
ไม่พี่ขอผมด้วยดิ
ไม่
หนึ่งสองสามเริ่มที่ใครอ่ะเริ่มที่เบเบ้ก่อน
ทางของเขา
เบเบ้อยากแลกกับใคร
มึงมาปล่อยยิงอยู่
เอาจบเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเป็นผมวะ
กูใช้สิทธิ์มันใช้สิทธิ์ได้ใช้สิทธิ์ได้
คุยกันก่อนดิ ไม่ให้เราคุยกันก่อนจนแบบไม่มีทางเลือกไง
ไม่เขาใช้แล้ว
ใช้แล้วมึง
โคต้า
เจ็ดแม่
สามเป้าสามเป้า
เอาสามเป้า
สามเป้า
ชกชกชกไอ้เหี้ย
ทางของเขา
พี่เข้าใจความรู้สึกผมหรือยัง
ห่วย
ไข่ใส่รับของบ่าวบูม นี่พี่เอาเก้าอี้บังทำไมอ่ะโอ้
มึงเป็นเกย์ปะเนี่ย
นี่
แต่บอลชอบพี่
กูอีกไอ้เหี้ย
โดนอีกแล้วอันนี้โดนอีกแล้วอันนี้แล้วหอยบอล
เก่งในอีกเหรอ
ตอนนี้แล้วไข่ตัวหนึ่งดิพี่
เย็ดแม่มันเหม็นรู้ป่ะไอ้เหี้ยลุกขึ้นไปคลิปประธาน
ก็นะครับนะครับฝาก
คุยกับคนดูพนมมือไหว้ด้วย
นะครับก็ฝากติดตามนะครับบ่าวบูสไตล์นะครับแล้วก็โอฮาน่าแบนด์นะครับ AOKJ ปล่อยเพลงใหม่ไปแล้วนะครับฝากไปฟังกันด้วย
กล้องมองไม่เห็นเปล่ายืนปิดคลิปดิ
แล้วก็อาดาวด้วยนะครับมึงดู twerk เมื่อไหร่เพื่อน
ทางของเขา
เคยคิดไหมว่าเราสนิทกันเกินไปว่า
โอ้ยไอ้เหี้ยมันเลยคำว่าสนิทแล้ว
เติมเราดิ
SADRARK ด้วยนะครับเดี๋ยว บ่าวบูก็จะมาทำเหี้ยอะไรแบบนี้เรื่อยๆนะครับผมนะฮะ
เฮ้ย
เย็ดแม่ไอ้เหี้ย จะแข่งเยอะจะแข่งเยอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เย็ดแม่เปียกไอ้สัตว์เลย
ฝากติดตามบาบูสไตล์นะครับแล้วก็ AOKJ นะครับแล้วก็ อาราวนะช่องค่ายอาราวนะครับ เอาว่านี่มึงมาดิสัตว์นะครับก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับแล้วก็ดูSADRARKด้วยนะครับ
เฮ้ย เอากันทำไมอ่ะ
เอากันนี่เฮีย
ได้ไหมเอามาเนี่ยผมอยาก
ไม่
อยากเล่นอ่ะ
แกพาวิ่งออกไปนอกบ้าน
ไอ้สัตว์กูโดนเยี่ยวไอ้บอส
สวัสดีครับวันนี้เจอกันครับผม
ครับผม
เฮีย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่เคยมีใคร ทำพี่บ่าวร้องไห้ แต่เธอนั้นใส่มาทำในโลก นั่งร้องไห้ ใต้ต้นท้อม น้องบังพันนี้ได้เหลวงทำผิดอะไร นั่งร้องไห้ ไม่ไปไหน อย่างน้อยได้ทองสักใบ
ใบ
ยังดีกว่าคนไล่ใจ
ใจ
อย่างน้อยได้ทองหลายใบ ยังดีกว่าคนไล่ใจ
ฝากด้วยครับ AOKJ ครับผมกำลังจะกลับมารันครับ สวัสดีครับ
กูต้องรู้สึกแล้วเนี่ย
เป็นดีเจอ่ะ แล้วก็ส่งของขวัญอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
เขาเป็นค่าย
เหมือน
ค่ายก่อน
เหมือนไลฟ์ TikTok อะโอ๊ต
โอเคแล้วแต่แล้ว
เฮ้ย
ใช่
มึงทำเฮียอะ
เยี่ยวอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่ะถ้ากูหันไปนะ
เอาหันมาดิ
ไม่หันไปโดนผมก่อนเลย
เอามึงหันมา
เฮ้ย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 พี่บูกางเกงแพงพี่
อะไรนะ
กางเกงแพง
โอ้ดีเลย
เฮ้ย
ไม่สุด
โอ้ยเยี่ยไม่ออกไงไอ้เหี้ย
เอาสัตว์รากไม่ใช่เหรอ
โอ้ย
นี่ครับสัตว์รากต้องแบบนี้
ใครอยากดูปลาโลมาสีชมพู
เดี๋ยวกูฉีกให้ดูด้วยนี่ มันไปโดนเกมา
ขนแม่ง
เนี่ยมันไปโดนเกมานี่ดูดิเนี่ย
พี่รู้ได้ไง พี่รู้ได้ไงว่าไปโดนเกมอ่ะ
กางเกงคนนั้นตะมันนี่เหี้ย